มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพสยบดราม่าเบลล่าราณีร่วมเฟรม แก๊ง4มอม้า ยิ้มแย้มทักทาย แถมเดินไปด้วยกันอีกด้วยค่ะ ทั้งโสดทั้งสวยนาทีนี้ฮอตแบบไม่มีใครมาต้านได้จริงๆนะคะสำหรับนางเอกสาวซุปตาเบลล่าราณี ที่กลับมาใช้สถานะโสดได้สักพักใหญ่แล้วค่ะ และตอนนี้การงานเธอเองก็ปังสุดๆ คิวงานแน่นยาวเหยียดไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นละครพรีเซนเตอร์หรือว่างานโชว์ตัวต่างๆ บอกเลยค่ะว่าปังไม่ไหว งานรุมล้อมไม่ไหว แทบจะไม่ได้พักกันเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ perfect มากจริงๆนะคะ ส่วนประเด็นงานฟุตบอลฉลองครบรอบงานช่อง 3 ที่หลายคนนั้นจับตาได้เตรียมออกงานร่วมกันกับสามสาว มากกี้ราศี มิ้นท์ชาลิดา แล้วก็มิวนิษฐานั้น ก่อนหน้านี้สาวเบลล่าเองได้โพสต์ภาพร่วมกันกับดาราสาวช่อง 3 ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ โดยได้ร่วมกับงานครบรอบ 53 ปีของช่อง 3 ดีต่อใจ โดยมีสาวพรีม รณิดา โบเมนดา แยมมทิราอีกด้วยค่ะ แถมยังได้สยบข่าวเมาส์ไม่มีเพื่อนในวงการไปด้วยนะคะ ล่าสุดเหล่านางเอกทั้งหลายต้องมาเจอหน้ากันครั้งแรก ในงานบอลช่อง 3 ครบรอบ 53 ปี ชาวโซเชียลต่างพาการส่งต่อภาพของมิ้นท์ชลิดานะคะ ที่เดินตามหลังเบลล่ามาติดๆ และทั้งคู่ยังได้มีการเข้าไปพูดคุยทักทายกันด้วยค่ะ ส่วนอีกสองสาวมากกี้และมิวก็เดินตามหลัง แต่ไม่ได้มีการพูดคุยแต่อย่างใดนะคะ ยังเผยโมเมนต์ยิ้มแย้มของทั้งสามสาวอีกด้วยนะคะ ถือเป็นครั้งแรกหลังเกิดประเด็นดราม่าขึ้น ในช่วงหนักหน่วงที่ผ่านมาทำเอาคราวนี้สยบข่าวดราม่าไปเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ